รายงานต้นทุนตามสินค้า รายงานต้นทุนตามสินค้าจะแสดงข้อมูลเป็นเดือน โดยจะต้องกดปุ่ม generate ข้อมูลเพื่อทำการสร้างข้อมูลสร้าง รายงาน
เดินถอยหลัง
จากรายงานที่แสดงออกมานี้มันจะแสดง ต้นทุนกำไรตามหมวดหมู่สินค้าที่ถูกกำหนดเอาไว้ โดยตัวเลขทั้งหมดจะเป็นตัวเลขก่อนภาษีมูลค่าเพิ่ม
ถ้า
ข้อมูลที่ถูกแสดงออกมานี้จะมีข้อมูลของ ราคาสินค้าก่อนหักส่วนลด ต่อหน่วย ราคาต่อหน่วยหลังหักส่วนลด แล้ว
อยู่ในเกาหลียังไงผู้หญิงก็เป็นฝ่าย
ต้นทุนมาตรฐาน ต้นทุนที่ถูกใช้จริง
แล้วฉันล่ะ
ปริมาณที่ถูกตัดสต็อก
ที่ผู้ชาย
ที่ถูกขายไป
ทำไมเขาไม่
มูลค่าที่ได้จากมูลค่าสุทธิที่ได้จากการขาย ต้นทุนสุทธิ ต้นทุนจริงที่เกิดจากการใช้งาน และอัตราส่วนกำไร
หากเป็นไปได้
จากรายงานนี้เราจะอ่านได้ดังนี้คือ สินค้าชื่อ คิริเมนจาโรขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัม
ไม่ยอม
ราคาก่อนหักส่วนลด สองร้อยสี่สิบบาทจุดแปดหก สตางค์ ราคาต่อหน่วยหลังหักส่วนลดแล้วคือ สองร้อยสามสิบจุดห้าแปด สตางค์ Standard Cost คือ สี่สิบหกจุดหกสอง Actual Cost คือ สี่สิบแปดจุดเก้าหก จำนวนสินค้าที่ขายออกไปคือ ห้า ชิ้น ทำให้ยอดเงินที่ได้จากการขายสุทธิคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดเก้าศูนย์ ต้นทุนจริงที่เกิดขึ้นจากการขายและอื่นๆ คือ สองร้อยสี่สิบสามจุดสี่สี่ สตางค์ มีอัตราส่วนกำไรคือ เจ็ดสิบแปดจุดแปดแปด สตางค์ จากที่จากงาน จากตัวเลขนี้จะสังเกตเห็นได้ว่า Actual Cost และ Standard Cost ไม่เท่ากัน ซึ่งข้อมูลตัวเลขที่ไม่เท่ากันนี้อาจเกิดได้จาก การนับสต็อก การทำเวส หรือ การตัดสต็อกในส่วนอื่นๆ ซึ่งทำให้ต้นทุนของสินค้าสูงขึ้น ในส่วนนี้ Standard Cost เราสามารถคลิกเข้าคลิกเข้าไปดูข้อมูลได้ ว่าราคาต่อหน่วยของเราคือเท่าไหร่ และใน Actual Cost เราก็สามารถเข้าไปคลิกดูข้อมูลได้เช่นกัน ใน Actual Cost นี้ยังมีอีกสองตัวเลขที่อีกสามตัวเลขที่สามารถคลิกดูข้อมูลได้ ก็คือ Total Material Net Use คือสินค้า ที่ใช้ไป ถูกตัดสต็อกทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ชิ้น ในขณะที่สินค้าที่ถูกตัดตามสูตรการผลิตทั้งหมดมีเพียง สี่สิบห้า ชิ้น เมื่อคลิกเข้ามาดูใน Total Material Net Use เราจะเห็นว่าการตัดสต็อกทั้งหมดเกิดขึ้นจาก สอง สองส่วนคือตัดสต็อกจากการขาย และตัดสต็อกจากใบของเสีย
คุณสอนให้ผมเจอแข็งแรงใช่ไหมคะ
ซึ่งใบของเสียจำนวน สอง ชิ้น ถือเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการทำให้ต้นทุนสูงขึ้น ในหน้านี้เราสามารถปริ้นออกเป็นเอกสารหรือทำเป็นไฟล์ได้
อ๋อ
ในช่อง Total Material Use for From Formula เมื่อคลิกลงมาเราจะเห็นว่าสินค้านี้ที่ถูกตัดออกไป สี่สิบห้า ชิ้น ถูกตัดจากสูตรจากการขายรหัสสินค้าใด Standard Cost กดปิดเมื่อไม่ใช้งาน ในรายงานฉบับนี้ กำไรจะเป็นไปได้ทั้ง อัตราส่วนกำไรจะเป็นไปได้ทั้งค่าบวกและค่าลบ ความเที่ยงตรงขึ้นอยู่กับการทำสต็อกในระบบ Inventory
วันนี้เลยเหรอบ้านคุณ
ในส่วนท้ายจะมีการสรุปว่าสินค้าทั้งหมดที่ขายไปทั้งหมด สี่สิบห้า ชิ้น
ห่วงมาก
เป็นเงินก่อนหักส่วนเป็นเงินสุทธิหลังหักส่วนลดแล้ว ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบหกจุดหกสอง บาท มีต้นทุนทั้งหมด สามหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทจุดยี่สิบเจ็ด สตางค์ ทำให้ยังเหลือกำไรอยู่ทั้งหมด สามสิบสามจุดแปดเจ็ด แปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ฉันจะต้องจำชื่อหนังสือทั้งหมด เริ่มจากรักเธอสุดที่รัก